อาอานิโม อาร์ เอ็น จี ฮ่ากราบสวัสดีพวกนักสตรีทั้งหลายฮะอยู่กูเองสิสุดหล่อเหมือนเดิมนะครับเราอยู่ในอานิโม อาร์ เอ็น จี ครับผมนะหลายคนงงอะไรว่า อาร์ เอ็น จี พี่ถ้าพวกมึงเคยเล่นโซ อาร์ เอ็น จี แบบสุ่มออร่าสุดเกลือที่กูก็ไม่เคยเล่นแต่คนเล่นมันเจ็ดหมื่นคนกูก็งงมากนะครับมีน้องๆทักมาบอกว่าพี่เล่นแบบนี้โชว์หน่อยนะครับจริงกูก็ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่เพราะกูดวงเกลือแต่ว่ามันลามมายันอานิโมะแล้วเหรอวะเนี่ยเออ อาร์ เอ็น จี น่าจะสุ่มออร่าอานิเมะไหมอืม สำหรับใครชอบขิงออร่าอานิโมะนะก็ต้องแบบนี้เท่านั้นซึ่งมันมีสองแบบด้วยกันนะมันนั่นก็คืออานิเมะ อาร์ เอ็น จี ที่ยังไม่เปิดนะแล้วก็มีที่เปิดแล้วก็ชื่อเหมือนกันด้วยนะฮะอานิเมะ อาร์ เอ็น จี อัปเดตกีมัว คนเล่นเป็นพันเลยนะเฮ้ยเออไม่ธรรมดาก็เลยจะมาดูกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับซึ่ง map อาร์ เอ็น จี ที่ยังไม่เปิดเนี่ยผมไปขอ test มานะครับเพราะกูเห็นว่าออร่ามันสวยดีเดี๋ยวจะมารีวิวกันส่วนนี้เป็น map ที่เปิดแล้วนะฮะแล้วก็จะมาลองเล่นกันด้วยว่ากูได้เกลือขนาดไหนแต่ก่อนจะไปเกลือกันนะฮะฝาก map อนิเมะดีไซน์กันด้วยครับผมสำหรับคนชอบคอสเพลย์ภายใน map ก็จะมีตัวละครต่างๆมากมายหลายอานิเมะมากเลยนะผู้ชมครับต้องเดินเข้าไปใกล้ๆแบบนี้นะตัวละครถึงจะปรากฏนะครับนะนี่เลยมากด E กดทดลองใส่ดูก่อนได้นะว่าเท่หรือเปล่าถ้าถูกใจก็สามารถกด E อีกรอบแล้วก็ซื้อของภายใน map ได้เลยของทุกชิ้นที่ซื้อมาในเกมของเรานะฮะเอาไปเล่นเกมอื่นได้เลยนะครับอย่างเช่นมึงจะไปเล่นเอ็มแอ อาร์ เอ็น จี เมื่อกี้เนี่ยนะครับแบบได้ออร่าตัวเท่ๆได้ออร่าโกจงโกโจอะไรเงี้ยก็ไปแต่งเป็นโกโจใน map เราไป โชว์ความเท่ได้นะฮะ เนี่ยมีคนบอก I love you game ด้วยฝรั่งเนี่ยก็ชอบเกมผมมากเลยนะและนี่อัปเดตนี่ด้วยครับผมลดมานะฮะในราคาประมาณสี่สิบเก้า Robux นะครับนะสำหรับวัยรุ่นที่แบบอยากมีรถขับส่วนตัวช้อปปิ้งชิลๆนะครับก็มาจัดกันได้เด้อฝากไว้ด้านนี้กับ map Anime Design นะครับนะมีวงมี warp ก็มีนะครับ warp ฟรีนะโอเคเราจะมาเล่น map ที่มีคนเล่น พันแปดร้อย ก่อนแล้วกันนะฮะที่ชื่อ Anime อาร์ เอ็น จี เหมือนกันนั่นแหละนะครับมี game pass ไหมพี่ วี ไอ พี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า Robux ซื้อแล้วก็เอ่อ fast roll นะครับก็คือสุ่มแบบรวดเร็วนั่นเองกูก็ซื้อเหมือนกันโอเคเรียบร้อยเข้าเกม มาดูกันว่ากูจะเกลือขนาดไหน let's go ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดีไม่โกงแน่นอนพันเปอร์เซ็นต์แถมยังรับกด game pass อีกเป็นร้อย map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสีออสตุยยังไม่จบนะไอ้น้องยังมีไอดีไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับเข้ามาแล้วท่านผู้ชมครับโอ้ทำไมแม่มันสีทองอย่างนี้เอ้ยมาถึงเราเจอกับคิริตูดคุงเลยวะเฮ้ยปิดเพลงก่อนเลยนะฮะไอตัวนี้หนึ่งในร้อยยี่สิบแปดเลยเออไออิจิโกะคุง แล้วเราจะสุ่มยังไงเราสุ่มตรงนี้ใช่ไหมกดสุ่มเลยตัวเลขของเราเว้ยมาถึงได้ Attack on Titan หนึ่งในแปดเลยเหรอทำไมหน้าตามดูกระจอกจังวะไหนขอใส่ดูดิแย่แท้เฮ้ยนี่ฮะท่านผู้ชมเราก็จะมีออร่าเท่ๆอย่างนี้เฮ้ยได้มาแล้วนะฮะอืมนะฮะดูกระเป๋าโอเคอ้าวมีตัวละครเยอะอยู่เนี่ยแล้วเราก็สามารถกด fast roll ได้แล้วกด auto ได้เลยท่านผู้ชมครับมันก็จะสุ่มให้เราทันทีนะฮะสุ่มแบบถ้ามันเจอตัวเด็ดๆมันก็จะ equip ให้เราใช่ไหมประมาณนั้นกูได้โกคูท่านผู้ชมหนึ่งในหกสิบสี่ไหนลองใส่ดิ อย่าโล ขอเท นี่มันจากเรื่องยูยูฮากุโชนะฮะ First Demon หนึ่งในพันเลยเออไหนลองดูดิทำอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้มีสามารถ craft ของได้ด้วยท่านผู้ชมเนี่ย craft lucky orb ได้ เราต้องหาอะไรอย่างเนี่ย Warrior Z กูมีใส่ไปเลย กูมีตัวอะไรบ้างไม่น่ามีแล้วนะฮะโอเคเฮ้ยเรา craft orb ได้ด้วยว่ะเกมนี้โคตรตึง Dark Orb อะไรก็มีและก็ตรงนั้นจะมีบาร์เอ้ยได้ อู้นะฮะก่อนมาใส่ดูดิจ่ายแค่หนึ่งในสิบหกครับผมนะ ครับแม่งเลย <laughs> มีตัวเป็นไรกูเอาไป craft ไปหมดไอ้น้อง จริงแบบแนวนี้แม่งต้องเล่นประมาณสักแบบวันหนึ่งนะผู้ชมฮะแล้วค่อยมาลงคลิปอะไรเนี่ยกูว่านะมีไหมเนี่ยนะครับโอเคไม่น่ามีนะฮะ เนี่ยมีอยู่นะครับใส่ไปเลย complete ไปแล้วนะครับ เฮ้ย ได้มาแล้วนะครับอีจิตูดคุงนะฮะหนึ่งในสามสิบสองนะฮะอืม <laughs> นะครับออร่าสวยอยู่นะแต่เป็นร่างแรกไม่เท่เลยว่ะ เอาไป craft เลยกูจำได้มีใน lucky ใช้สามตัวโอเค หวัดดีไอ้หนุ่มเว้ยหนึ่งในพันเลยทำแอคนะ เดี๋ยวกูก็ได้หนึ่งในล้านอะไรเงี้ยนะครับกูจำได้แบบนี้นะครับเคยเจอหนึ่งในล้านบ้างนะฮะเป็นไอ้นี่นะฮะอะไรนะชื่ออะไรโอเวอร์ลอดไงเออ เท่อยู่เด้อนะครับ ไหนขอดูดิน้ำยาโอ้ยขายน้ำยาหกสิบวินะฮะยี่สิบห้าบาทเลยอะพี่ทำไมมันแพงจังวะ <laughs> แล้วเงินหาไงอะเดินหาอย่างเงี้ยเหรอทำไมสุ่มได้เกลือจังเลยโอ้ตรงนี้มีน่าจะเป็นอะไรไม่รู้นะครับมีมินิเกมให้เล่นขอเล่นหน่อยละกันกระโดดจับชัวเชะโชะ พักเข้าไปโอเคเรียบร้อยอืมโอ้ ได้อะไรอ่ะอ๋อนี่ไงเพิ่มโชคท่านผู้ชมฮะ boost lucky นะฮะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในนี้มีอะไรเนี่ยมีตุ๊กแก่ยืนอยู่นะครับนะโอ้มีกีมัวขายด้วย น่าจะต้องมีตัวก่อนมั้งนะฮะถึงจะได้ ตรงนู้นก็มีมินิเกมให้เล่นนะครับเดี๋ยวไปลองเล่นดูตอนนี้กูสุ่มได้เกลือมากเลยไม่ไม่เห็นได้ตัวอะไรเลยพี่เฮ้ยพี่ไม่คิดจะให้ตัวแบบเด็ดๆกูบ้างเลยโอเคระหว่างที่สุ่มไปกูก็เล่นมินิเกมไปก่อนละกันปั๊บได้มาแล้วนะครับอืมสกายปากัวคัมพีส โอเคแล้ว ออร่ากูหมดแล้วโอ้ยเนี่ยฮะถ้าเรา craft orb ได้มันก็จะลอยแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยทำไมได้แต่เกลือวะพี่ ถามจริง ไม่ได้อะไรเลยเออมีแต่ Attack on Titan เนี่ยกูจะ craft ไม่หมดเลย เนี่ย Attack on Titan ครับเอ่อต้องการนินจากับลูฟี่ใช่ไหมโอเคนารูโตะกับลูฟี่ทำไมมันได้แต่ตัวกากๆหรือไงวะโอเคได้มาแล้วลูฟี่นะฮะโอเคนะฮะเอาลูฟี่มาก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> กลัวไปเอาไป craft orb ให้ได้ก่อนจังหวะนี้ขอ craft orb ก่อนอยากรู้ว่า craft แล้วมันได้อะไร skip ไม่เอา ต้องการนารูตูดคุงครับพี่ชายนารูตูดอยู่ไหนนารูตูดอ่ะนี่มันมีแบบเวอร์ชันได้คูณสอง <laughs> อ่าได้มาแล้วนารูตูดคุงไอ้น้องเราเราก็จะได้ orb ตัวแรกมาแล้วครับเลย ทำอะไรได้วะไหนมาดูดิ ช่วยอะไรบ้างเนี่ยแล้วมันใส่ไงอ่ะไม่เห็นใส่ได้เลยพี่โอ้ กูครับทำไมเนี่ยโอเคเราก็ไปเดินดูชาวบ้านชาวช่องเขาก่อนนะเอ้ยตรงนั้นมีโจทาโร่ท่านผู้ชมครับหนึ่งในเท่าไหร่หนึ่งในสองร้อยห้าสิบหกนะตัวนี้ใหญ่แค่ ชูอัพนะครับขอคูณสองอีกรอบหนึ่งนะว่าแบบเราจะได้ของดีๆไหมถ้าได้ของไม่ดีเราจะไปอีก map หนึ่งแล้วจะไปโชว์ออร่า map อื่นนะฮะจริงๆผมเล่นอีก ไอ ดีนึงไว้ด้วยนะเดี๋ยวจะไปโชว์ให้ดูแล้วกันว่าอีก ไอ ดี ที่ผมเล่นทิ้งไว้เนี่ยนะครับมันได้ตัวอะไรบ้างโอเคผมย้ายมาอีก ไอ ดี นึงแล้วกันนะครับ ไอ ดี นี้ดูโอ้เชงซองแมงเชงชองแมงนะฮะหนึ่งในห้าพันและตอนนี้กูมีตัวนี้ครับผมนะเออดามิครับผมหนึ่งในเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเรามีตัวอะไรบ้างนะครับเรามีเออนี่เลยอีจิตูดคุงหนึ่งในสามสิบสองกากนะฮะอืมแล้วก็นี่ครับผมเดสโนตนะครับอันนี้กูเล่นไว้หนึ่งในสองพันถือโดนัทด้วยน้องเฮ้ยเอฟเฟกต์โคตรงงอ่ะโคตรยันแล้วก็นี่ครับผม วัยรุ่นบูล็อกครับผมหนึ่งในหมื่นนะฮะนี่คือตัวที่กูสุ่มได้น่าจะมาไกลที่สุดแล้วนะฮะตัวอื่นนั้น <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนเลยเลยโอ้ยนี่เราเจอมูซันนะฮะหนึ่งในแสนเลยเออมูซันเนี่ยนะหนึ่งในแสนตึงกว่านี้ไหมพี่มีโหดกว่านี้ไหมแล้วโอ้โหแล้วฟ้าแดงเถือกเลยไม่น่ามีนะท่านผู้ชมฮะคนอื่นก็เหมือนจะกากหมดเลยนะครับน่าจะเจอตัวซ้ำๆ โอเคใครสนใจเล่นแบบนี้ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายไปอีก map หนึ่งที่ชื่อเหมือนกันโอเคเราเข้ามาในอีก map หนึ่งแล้วท่านผู้ชมครับแล้วเราก็เจอกับคนที่แบบอู้ map นี้เอฟเฟกต์สวยกว่าเยอะเลยว่ะเฮ้ยหนึ่งในหกล้านล้านหนึ่งในสามสองล้านเกียร์ห้า ดาลูไอตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ยอ่ะมาดูกันก่อนนะครับมีอะไรบ้างนะครับโอเค ยู ไอ สวยกว่าแบบนู้นเยอะเลยนะแล้วก็มี shop ด้วยนะฮะโอ้ quick roll อะไรพวกนี้นะครับซื้อได้ไหมน่าจะซื้อได้แหละมั้ง ถึงจะเป็นแบบ test ก็ลองซื้อหน่อยละกันไม่รู้กูซื้อแล้ว quick ลง quick quick roll อะไรกูเอาหมดโอเคแล้วก็กด roll เลยแล้วกันนะครับมาดูว่าเราจะสุ่มอะไรได้บ้างนะฮะโอ้โหคลาสสิกเลยเหรอไหนดูคลาสสิกของมึงคือโอเค ออร่าโกคู อ่ะสุ่มต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจะกด auto กันแล้วอืมคลาสสิกแล้ว skip พี่ มี cooldown ด้วยนะครับอืม เฮ้ยเกลืออยู่เนี่ยมันไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว <laughs> กูสุ่มเลย auto เลยโอ้ยหนึ่งในสิบสองอะไรอ่ะหนึ่งในสี่ห้านี้ โอเคแล้วก็อันนี้ หนึ่งในสองร้อยสี่สิบสี่ จาลูไอ้ skip skip ไม่เอาอันนี้อันนี้ของใครวะเนี่ย บูชากอ๋อน่าจะเป็นแบบ โกคูไหม เออไม่รู้เหมือนกันเลย กูยันไปหมดแล้วมันตั้งค่าได้ไหมเนี่ยพี่ auto skip ไปเลยอ่ะหนึ่งพงหนึ่งพันอะไรเงี้ย ทำไมต้องขึ้นอย่างนี้ด้วยไม่เหมือนแบบนู้นเลยไอ้เอาเอากด skip เฉยเลยเมื่อกี้ได้อะไรมาไม่รู้ โอ้หนึ่งในแปดร้อยห้าสิบสี่ฮะท่านผู้ชม จาลูโคตรเท่ ของใครวะเนี่ยไอ้หนึ่งในยี่สิบสี่ใส่ดูดิโอ้โหพาคีไอ้ฟอนต์ฟอนต์อย่างนี้จูจุสึไคเซนแน่นอนใส่ Yes โอ้เต็มเต็มแล้ว เต็มแล้วใช้เงินห้าร้อยในการปลด ว้าว โอเค ว้าวออร่าของน่าจะเป็นไอ้นี่ไหมชื่ออะไรอิตาโดรินะครับอืมเท่อยู่ หาหลอกแตกตังแบบนี้จัดหน่อยละกัน มาห้าร้อย Robux นะครับ จริงๆมันใช้คำสั่งได้นะจะไม่ผิด เนี่ยมันก็มีคนใช้คำสั่งโชว์อยู่นะครับ แต่เราอยากสุ่มเองก่อนไง อยากรู้ว่าแบบ <laughs> มันตึงขนาดไหน โอเค ซื้อปลดล็อก เอา เอาเงินไม่เข้า เอา เติมแล้วเงินไม่เข้า โดนหลอกแดกเงินเรียบร้อย <laughs> โดนหลอกแดกเงินแล้วท่านผู้ชม โอ้ อันนี้รีวิวแล้วหรือเปล่า กี่รอบดี สักห้ารอบแล้วกันนะฮะ ว่าจะได้ของดีกับเขาไหม ไม่เอาหนึ่งในสี่ไม่น่า ไม่น่าเจ๋งอะ <laughs> ข้ามเลยแล้วกันเนาะ มาขอแบบเด็ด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 มีไหมพี่แบบไม้เด็ดเลยอะหารอบสุดท้ายไหม อือหือกูจะบ้า เกมมี auto save ให้ด้วยนะ โอ้มาแล้วครับผมหนึ่งในสิบแปด เอาอะไรออกดีอะ อ๋อนี่แล้วกันนะฮะอืม โอ้ยเอสมาตูดปะเนี่ยท่านี้ น่าจะใช่ดูทรงแล้ว เท่อยู่นะ โอเครอบสุดท้ายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราโชว์ออร่าเอฟฟงเอฟเฟกแล้วนะครับ โอเคนะฮะเกลือชิบหายไววอดพอ
Two thousand years later.
อ่าท่านผู้ชมเรามาดูเอฟเฟกที่แอดมินเขาโชว์ลงหน่อยแล้วกันนะฮะ มาเริ่มกันที่อันแรกเลย วิงสไปนะฮะ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้แล้วเป็นไงนี่ครับผม equip เลย equip เลย นี่คือน่าจะเป็นออร่าของไอ้นี่ไหมยูโนยูโนไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่มันขึ้นว่าอะไรของเดฟนะฮะ เออเอ้ยเท่อยู่นะ อันนี้ก็ให้สัก ยังไม่ค่อยชอบมากห้าเต็มสิบแล้วกัน อันต่อไปเลยจอยบอยครับผมจอยบอยก็น่าจะเป็นของเกียร์ห้าไมลูฟี่นะครับ โอเคอู้มีเอฟเฟกต์ตอนได้ด้วย ว้าว นี่เลยแย่แย่ใครแต่งเกียร์ห้าจากแบบอนิโมดีไซน์มาใช้เนี่ยว่าน่าจะตึงนะ ดูดิ เคมีเสียงกลองด้วยนะครับหนึ่งในสามสิบสองล้านนานนี้นะ เออ ใครสุ่มได้นี่ถือว่าตึงนะตอนเกมมันเปิดจริงอะ่ะ ดูแล้วกันนะให้เอฟเฟกต์ ลอยได้โคตรเท่อันนี้คืออันที่สองท่านผู้ชมนะคิดเห็นยังไง อันนี้ผมให้สักแปดเต็มสิบแล้วกันชอบอยู่เท่มากมีทรงมีเสียงด้วย ต่อไปครับผมโลเซ่ของโกคูปะโกคูแบ็กหรือเปล่าวะเดี๋ยวมาดูดิ อันนี้หนึ่งในเท่าไหร่ ป้ามหนึ่งในแสนนะโอเคหนึ่งในหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนะโลเซ่นะครับนะน่าจะเป็นโกคูแบ็ก ยาลอ โอเคอันนี้หกเต็มสิบแล้วกันนะครับไม่ค่อยมีท่าทางการยงการยืนเท่าไหร่ต่อไปเลยต่อไป เอ็กคาลิเบอร์ นะผู้ชมฮะอืมก็ของน่าจะเป็นของเซเบอร์นั่นแหละ ฟาร์มนะครับหนึ่งในหกสิบห้าล้านเลย ยัดโอ้เฮ้ย ทำไมท่ามันแบบจับแขนอย่างนั้นน่ะ จับแขนมันเบจิต้าเลยอะเซเบอร์จริงปะเนี่ยเอ็กคาลิเบอร์ จะเคเอฟเฟกต์มันโคตรใหญ่นะผู้ชม เอาเรื่องนะฮะโอ้อันนี้ให้ แปดจุดห้า เต็มสิบนะฮะใกล้ๆกับเกียร์ห้าเลยเท่มากตึง ต่อไปครับผม ดาลู อ่านว่าอะไรวะดาราดาราดูราดาราคูล่านะครับผมอันต่อไป ปั๊มนะฮะ หนึ่งในหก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 นะฮะหกล้านหกแสนหกหมื่นหกพันนะครับก็คือเลขซาตานนั่นเองนะครับตัวนี้ไม่แน่ใจเลยว่ะว่ามันมาจาก เรื่องอะไรท่านผู้ชมฮะใครรู้บอกหน่อยแล้วกันแหวนวงเวทอย่างนี้แต่มันเท่นะมันลอยตัวได้อนิเมะเรื่องอะไรวะโอเคตอนนี้เช้าแล้วฮะท่านผู้ชมโอเคได้ดูออร่ากันแบบตึงๆแล้วเท่ๆแล้วอย่ารู้ เอาเรื่อง ให้สักเจ็ดเต็มสิบแล้วกันฮะอ่ะมาดูอันต่อไปกันฮะท่านผู้ชมครับผมอันนี้ บูมนะครับจูจุสึไคเซ็นนะฮะโกโจนั่นเองครับผมนะ มูราซากิใช่ไหมนี่เออนะครับอุ้ยโคตรเท่เลยใครแต่งโกโจจากอนิเมะดีไซน์แล้วมาใช้ออร่านี้นะกูว่า ของแท้แท้วะเออ ช่วงนี้เพลงนี้กำลังดังเลยจับจับอะไรเนี่ยมันไม่จับ <laughs> หนึ่งในเก้าห้าเก้าล้านห้าแสนเลยนะ แค่แต่มันเท่จริงว่ะ เออกำลังจะใช้มูราซากิไงอันนี้เอาไป เก้าจุดห้า เลยชอบส่วนตัวชอบโกโจ เกดีต่อไปครับผม Thunder God ฮะ หนึ่งในสิบเจ็ดล้านนะ Thunder God นะครับอย่าอู้เฮ้ย ไม่โคตรเท่ อันนี้อันนี้หรือเปล่า อันนี้จากวันพีซหรือเปล่าครับพี่เออ ประเทศขนาดนี้เลยวะนั่งบนสายฟ้าด้วย แล้วด้านบนมีออร่ากลมๆฮะท่านผู้ชมดำๆนะฮะแล้วก็มีลูกบอลกินกี่นะฮะ เออเหมือนในบอกฟุตไงปล่อยท่าวีอะไรเงี้ย เฮ้ยเก้าเต็มสิบฮะท่านี้เท่ต่อไปเลยแล้วกัน อันนี้นะฮะ Thunder Clap อันนี้ก็ Thunder เหมือนกันนะครับหนึ่งในเก้าแสนฮะ ของใครอีกแล้วเนี่ย หลับหลับแบบนี้เหมือนเซนิสึเลยท่านผู้ชมแต่เพลงแม่งเท่ว่ะเออเพลงเพลงแม่งเอาเรื่องอยู่นะมันอยู่นะฮะ กลัวติดลิขสิทธิ์รีบไปกันดีกว่าไหม <laughs> โอเคอันนี้ให้ แปดจุดห้า เต็มสิบต่อไปครับผมบูเดวิลมาดูกันเท่ขนาดไหนกันเชียววะ อ่ะเนาะอันนี้รีวิวไปแล้วได้ไปแล้วท่านผู้ชมอันหลังๆนี่เหมือนจะเป็นออร่ากากๆแล้วไหมเออน่าจะไกลๆแล้วนะครับอืมนะครับอุ้ยอันนี้แม่งเท่ว่ะ หุย เอาเรื่อง ดูท่าเดินดิอย่าเรา ต่อไป light นะครับแสงก็น่าจะเป็นผลแสงแม่ของคิซารุแน่นอนทรงนี้นะครับมาดูกันนะฮะป้ามหนึ่งในสองแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับนี่เลยกระจกเงายาตารอบตัว แย่แค่ เท่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เท่เท่นะครับแต่ก็เฉยๆไปหน่อยนะห้าเต็มสิบแล้วกันต่อไปฮะ legendary อาจจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่าโบลี่หรือเปล่าท่านผู้ชมมาดูกันฮะ โอเคว้าวโบลี่จริงด้วยครับผมมีเสียงเอฟเฟกต์อย่างนี้นะฮะ หนึ่งในหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับอันนี้ ดาโลโคตรตึงเท่อยู่ครับผมแต่เฉยๆ ต่อไป The One นะฮะอาจจะเป็นวันพันแมนหรือเปล่าออร่าวันพันแมนอะไรเงี้ย บุ้มนะครับโอ้ไม่ใช่ละเฮ้ยอันนี้หรือเปล่าไอ The Sun นะ The Sun นะชื่ออะไรวะในเจ็ดบาปอ่ะน่าจะใช่แต่ดูไปดูมาก็เหมือน S เหมือนกันนะเพราะมันชื่อ The One เหมือนกัน S S แปลว่าหนึ่ง อูปะพลังโอ้เท่ว่ะดวงอาทิตย์ หนึ่งในสี่ล้านห้าแสนห้าหมื่นนะท่านผู้ชม เฮ้ย อันนี้แปดเต็มสิบต่อไปนะครับมาดูกัน ใกล้หมดแล้วใกล้หมดละ หนึ่งในสามหมื่นสองพันห้าร้อยครับผมนะ Desert King ก็น่าจะเป็นของอันนี้หรือเปล่านะครับแต่ซ้ายก็น่าจะนึกถึงโคคอไดกันแหละนะฮะแต่ก็เฉยๆครับผม ไปลุยต่ออันต่อไปเลยฮะใกล้หมดแล้วนะครับ ต่อไปหนึ่งในสองล้านห้าแสนฮะเฮ้ย โอ้อะไรวะเนี่ย อุ้ยแค่จะมีสายฟ้าลงมาอย่างนี้ด้วย อ้าวเรื่องเฮ้ยมันเท่อยู่นะเนี่ย เฮ้ยอันนี้ให้สัก เจ็ดเต็มสิบนะฮะ น้อยแต่ว่ามันเท่มันเท่มันตึงชอบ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 อันสุดท้ายนะครับผมแจ็คพอตนะฮะน่าจะของฮาตาลินะครับอืมจุนสึไคเซน <laughs> กูเรียกฮาตาลิตลอดเลยมาแล้วครับโอ้ย มึงดูดูตอนมันได้ เฮ้ย lucky number เจ็ดเจ็ดเจ็ดไอ้น้อง เต้นโชว์ไปหนึ่งกลุ่มดิมีไหมโชว์ไหม ตรงนี้แจ็คพอตมาแล้วครับผมเต้นโชว์แน่นอนอย่าให้เอออ่ะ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 โอ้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 เฮ้ยอันนี้แรงสุดปะเนี่ย โอ้แรงสุดเลย หนึ่งในเจ็ดสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดโอ้โห เอาเรื่อง โคตรเท่ อะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยแบบนี้ ของดีนี่ว่าถ้าเราสุ่มเองอ่ะเราจะได้อะไรไม่คิดว่ากูได้อะไรน้อง คลาสสิกไงล่ะกลับมาอันเดิมเลย <laughs> ดวงเกลืออยู่แล้วเกเรซิน โอเคนี่แหละฮะคือ map Anime RNG นะครับที่ใกล้จะเปิดแล้วก็อีกแบบหนึ่งที่เปิดไปแล้ว แต่ก็ค่อนข้างกังแต่ผมชอบแบบนี้มากกว่านะ แต่ตรงนั้นตัวอะไรอ่ะวิ่งไปดูดิส่วนตัวแล้วชอบของลูฟี่นะจอยบอยนะผมว่าเท่นะครับโอเคใครรอเล่นแบบนี้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับนะลิงก์ map ไว้ด้านล่างทั้งสอง map เลยนะครับแล้วก็ใครอยากจะแต่งตัวอนิเมะนะครับอนิเมะดีไซน์ไปแต่งรอได้เลยแบบเล็งไว้แล้วอยากได้เอฟเฟกต์ตัวไหนอะไรเงี้ยอยากได้โกโจก็ไปแต่งเป็นโกโจได้เลยที่อนิเมะดีไซน์นะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับไปแล้วบ๊ายบายหานอน
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป